แทงไม่โดน โอ้แทงไม่โดน กูตายโง่อีกแล้ว
เฮ้ยไม่โดนมีทาโก้ช่วย
ใช่ใช่ใช่ ตัดโล่อะ อ๋อ
มันชอบเล่นไอ้เนี่ยเว้ยมันชอบเล่นเฟิร์สไตอะ
เล่นแอบครับ
เขาเล่นตายหมดแล้วอะเดี๋ยวนี้ตัวแบบนั้นอะ ใช่ตัวแบบนั้นทุกตัวเลย
เงินมันฉีกเหรอใช่ปะ
มันทำความเสียหายจริงอะเฟิร์สไตอะ
เออพี่มองว่ามันเอามาเพราะว่ามันนี่ปะ
มันไม่สนโล่อะ
มันรวยวะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไม่กว้างปะ
ว่าไงพูดถึงเล่นเล่นกับเว็บอยู่
ไม่พี่จะให้เมฆดูเลยเฉย เห็นว่าเป็นจระเข้เกมไหม
อืมจริงเนี่ยไม่มีคนทัก
โอ้แล้วแม่งมาเลยแล้วแม่งมาเลย
ไม่มีคนทักชาร์จเท่เกม
ตาฟักครับเนี่ยน้อง จริงเลยแฟนคลับ
This why you should not pick Doctor Mondo against โซลาปักกาแกงแพง
เฮ้ย แม่งมันโดเป็นมีมโดนฆ่าหลายช่องจังวะ
แล้วเขาชอบเลยจังหวะที่แบบว่าเล่นระยะป้อมแม่งโคตรเซียนอ่ะไม่เห็นถึงความชำนาญแบบชำนาญจริงๆ
แป๊บนะพี่อ่านวีมันชวนเข้า เข้าตี้ เดี๋ยวไปไอดีแป๊บรอแป๊บ เอ้ามันกดออกออกไอ้นี่หรอดูเฟซหรอ
โอ้โห เอ็ดเลียว ไม่ได้เล่นอ่ะ
เอ๊ะจะชวนวอล์กเลย
หรือว่าเป็นการที่กูเบสได้คุ้มค่า
เว้ยเมื่อกี้กระตุกกระตุกเมื่อกี้กระตุก
จะมีวันไหนเล่นแนวสนุกเหมือนในพวกนี้บ้างวะ
นาย
เอาเดี๋ยวไอเซอร์เพนแฟงเมื่อก่อนเป็นไอเทมกดเหรอ
ก็ได้แล้วทุกคนเลยกูไปทันปะกูไปทันปะ
ทานอยู่แล้วกูไม่ตาย แต่ถ้าเซตมันหก
มันมีแฟดปะมีแฟดปะ
ไม่มีไม่มีอะไรเลยเซตอะ
จริงปะเนี่ยอ๋อมันวอร์ดนี่หว่า
เรียบร้อย
ถ้ามัน solo queue ง่ายเลย
ไหนอะ เอามาแล้วมาแล้ว น้องก็ไม่ไหนมาวะ
เรียกว่า
โอ้แคลินสี่ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์สี่
มาเลยพี่ดูได้ดูได้ทำรอ
อ่าเดี๋ยว ดูดิ
เกิดมากสุดเกิดจัดจัด
ไม่ว่าสิบหกอีกฝั่งหนึ่งแค่เวลสิบอ่ะ
โอ้แทงไม่โดน โอ้แทงไม่โดน กูตายโง่อีกแล้ว
เฮ้ยแทงไม่โดนอย่างนี้ชาโคชัวร์
ไม่ใช่ต้องเซ็ตก่อน ขอตัดโล่อะ อ๋อมีของกูไม่มี เว็บเวลล่าโคตรกาดอะเราต้องแบกๆเลยวะ
มาดิเฮีย
แล้วคุณสแต็กคลิปต่อเลย
แล้วก็ทำอะไรแบบให้
กองมินเนี่ยนของกู
เดินหน้าเดินหน้าป๊อปมา
สกิลดิอะไรสักอย่างทำอะไรสักอย่าง ตายอย่างเงี้ย โอ้โหถึงเดี๋ยวไอ้ที่โคตรไก่ ตัวจากพัง
หอกไก่ชิบหาย โหแคลินโคตรเกิดอะเมก
ถ้าสิบแกงแพงถ้าเกิดถังโดนมันจะรีเหรอเว้ย
ได้อยู่แค่ เกิดไม่เกิดโดนกูอยู่ดี
ถ้าถังโดนมันจะได้ passive ใช่พี่มันจะรีมันจะตีเป็นไฟอะ เผาเป็น true damage ด้วยมั้งรู้สึก
แล้ว แล้วมันบอกว่ามัน triple passive ได้อะ
กูต้องไปป่ะกูต้องไปป่ะบอก
ก็คือ
มามา
กูต้องไปป่ะ
ตีถังตีถังตี
มาเซตมาเซตมา
มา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 กูโดดกูโดดกูโดด
เอาเซตเอาเซต
ไปอยู่ห้องล่างกันเชีย
เออเออ
สวยเพื่อน
กด skill E แล้ววิ่งเร็ววันนี้เฮียกูรู้ได้ยังไงไม่โคตรเมน
เพื่อนกูดูเยอะเพื่อนกูดูหมูเตะป่ะ
ไม่ดูเลยกูเลือกดูนานแล้วช่องลาวๆนั้นอะ ตั้งแต่ดูมันเล่นบนแพ้ทุกเลนเอ้ยแพ้ทุกตัว
<laughs>
เล่นเองดีกว่า
โอ้กูไม่ได้รถถังอีกแล้วโชคชะตา ในเวทเวลสิบเองไอ้เหี้ย
มันเล่นไม่เป็นมันจะยืนฟาร์มแค่กลางอย่างเดียวมันไม่ไปเลนอื่นอะ ไอ้พวกแรงโกเนี่ยนะโง่จริงเลย
แต้มกูหมดแล้วหลังจากที่กูสะสมมา
กูจะโกไปโกสี่เนี่ย
รุ่นกูโกสองเอ้ยโกสาม
เมื่อไหร่จะตีวอร์ดอะ
สงสารนี่ให้รถถังก็ได้อะ
เอา โอ้ย โง่หายเลย
โหมึงแรงนะวะ
เทนแรงว่ะขึ้นได้ไหม
โอ้โหอุ้ยเอ้า
อุ้ย
เอ้าเซฟเป็นควายเฮีย
ให้ดูอีกไหน
มันไม่ยอมเข้าไปในอันติคินเด็ดเมื่อกี้
มันวิ่งแล้วไม่ทันเมื่อกี้ที่เห็นนะ
เฮ้ยอยู่นี่วะ เอาได้นะเลือดกูแค่นี้กูเอาได้
ไหนอะไหนอยู่ไหนอะ
นี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอติกมาก่อน อยู่ไหนอะ
ไม่รู้ว่ะ
มีบอกปะ
ไม่มีอ่ะ กลับก็ได้ปะ
เฮ้ยนี่ไงเว็บอยู่นี่อะ
ไม่เอาไม่เอาลึกเกินนี่ฮะ ออกขาเค้นด้วยแคทลิน
ทีมโง่จริงว่ะ แม่งเวลสิบสี่ ไอ้เหี้ยนี่สิบเอ็ดโอ้โห ต้องโง่ขนาดไหนวะเอาเดี๋ยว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  กูติแค่เนี้ยนะกูติทำไมเนี่ย
สุดๆเลยเฮียทีมไปไหนหมดอะ เดเวนไปไหนวะแม่มันไม่เหลือเขาสองคนเองมันตายหมดแล้วกูเอาหมดให้แล้วเนี่ย
no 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 skill man
แปด โอ้อะไรวะนะ โอ้อะไรวะนะ อู้
เกมอย่างพังอ่ะเฮีย ถ้ากูเข้าถึงตัวมันได้นะใครใครใครก็มาเหอะวะ กูเห็นเซตอยู่ตรงนี้
แล้วมันอยู่จริง มีแฟดไหม
ไม่มีปล่อยมันไปแล้วกัน
มันเกิดมาแล้วนะ ไปมาแล้วนะ
ไอ้เฮียเนี่ยจะตายกูไม่เท่าไหร่ไอ้เฮียเนี่ย
เซตแม่งก็ไม่ได้เก่งเลยเฮีย
เฮ้ยมันวิ่งตามงี้เลยวะเซตอะ
ต้องถามว่าไปดีกว่ามันหิวนะ คนเล่นไบอาร์โดยเฉลี่ยไอ้สัสเอ้ย
ไอ้เฮียคิงเดชไอ้สัตว์ ไอ้เฮียนี่
ขึ้นไปหามึงเต็มเลยไหม
มันพีทไม่อยู่เหรอวะ
นี่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อืม ถ้ามึงปิดจอมึงคือเกย์
อ้า
เอาได้หมดเลยเหรอ
คิวดับเบิลคิวแฟดแทงตายหมดเลย
สวยสวย ส่วนเดเวนก็คือตายเหมือนกัน
เฮียควายจริงๆเลยไอ้เฮียเราเหมือนเราเล่นอยู่สองคนเลยว่ะเกมเนี้ย
ก็จริง
มอร์ไคเซอร์เรื่องเวลเวลน้อยจัด แต่ก็ยังแพ้อยู่ดี ดูเป็นที่แน่นอน
เหมือนกูกลัวมึงอะ
เฮ้ยไปไปฆ่านี่กันดีกว่าไปฆ่าเคลลี่กันดีกว่า
เดี๋ยวกูตาม
ฮะ ตีเลยเหรอ
ทีมตายแล้วเนี่ย ทีมตายหมดแล้วเมื่อน
เออน่าจะดิ เฮ้ยถ้ากูแทงว่าวสักรอบ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันวิ่งเร็วไปไหนอะ damage มึงไหวอยู่แล้ว มึงใครๆก็ไหวตอนเนี้ยแต่ทีมมันไม่ไหว
อันนั้นขั้นหนักเลยขั้นแบบมะเร็งเต้านมเลยพวกเคียนั่นแหละ เออตายแกโง่ชิบหายเลย ตัวมันไปก่อนตาย อย่างนั้นแหละ กูมากูมากูมาตรงนี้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 
Zed แม่งจะตายอยู่แล้วไอ้สัตว์
ไม่หรอกฟังแคทลินวะเฮ้ยแคทลินอยู่นี่
แขเป็ดแฟดแล้วแคลิสแฟดแล้วช่วยด้วย
แคทลินตายแล้วไม่มีอะไรแล้วไอ้
กูโดนดึงเรียบร้อย เฮ้ยจะบอกเดเวนตายอ่ะโอ้โห โอ้ยแม่งโคตรกากไอ้เหี้ย สวยเมฆ
คนมันโง่อะเนาะทำไงได้
โอ้โหมันไปเอาวัน
เฮ้ยมันแบบบอลลอนว่ะ ไม่หรอกมาเดินมาเดินไปเช็คเราบอลลอนอะ
ไม่มันเป็นสแต็กคินเด็ดเพื่อนเอ้า
เอ้า what What the fuck bro seriously
อะไรวะ
really really
แม่งอติละได้เฉย
เทลินไปเว็บ
ได้ ไม่เคยขัดจัดให้ตลอด
ไป
โอ้ยวิ่งเร็วเกินเพื่อนวิ่งเร็วเกิน กูเร็วเกินกู speed speedster
เอาแค่นี้ก่อนเลยปะล่ะกูดักกูดักไปเลยเอาแค่นี้ก่อนเลย ไม่ต้องมาแล้วพวกมึงอะกลับเลยกลับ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 
โอ้โห มึงแรงจังวะ
กลับเลยกลับเลย
มึงแรงจังอะ
นั่นเลยดิ
มึง skill W แล้วก็แทงตีตีตี Q ตายเลยเหรอเฮีย
กูเฮ้ยมาออมิดมา
โอ้โหตัวโคตรพังไอ้เฮียแพทิออนอะ
ออมิดออมิด
อุ้ยมันเกิดมากเลยเนี่ยเพ่งมึงดูสกอร์ตัวเองดิมึงรู้ปะเนี่ย
ใช่อะดิคือมันไม่ได้เก่งไอ้เหี้ยมันแบบเควิทโนเบนยังชนะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหมูเตะส้นตีนมันไม่ได้เก่ง
<laughs> ไม่แค่รู้วิธีการยืนเลนเฉยๆวะ
นี่นี่นี่เอาดิเอาดิถ้าฆ่ามันได้แล้วเราจบเลย
แม่แค่รู้วิธีการยืนอ้าว ทำไมถึงไปเป็นอย่างนั้นล่ะ
กูฆ่ามันได้นะถ้ากูฆ่ามันได้นะไอสัตว์
กูวิ่งเร็วมากเลยอะ
อย่าให้กูเข้าตัวมึงได้นะ บอกไว้ก่อนอย่าให้กูเข้าตัวมึงได้ไปไป โอ้โหเที่ยว สวย ตายเลย เฮ้ยสวยกูเกิดเว็บค่าค่ากันเล่น จีจีละจีจีละ จีจีละจีจีละตีป้อมเลยจีจีละ
จริงเหรอ จริงจริงเหรอ
เออ จริงจริง
อุ้ยมึงแรงจังอะ
จริงปะ จริงไหมล่ะไอ้เหี้ย
จริงเปล่าเดี๋ยวไม่มี damage นะจุ
แปลกแปลก ไม่จบว่ะไอ้เหี้ยเคลินตายแล้วไงวะ
หนีเลยหนีเลยหนีเลยหนีให้ไวเลยหนีให้ไวเลย
เคลินตายแล้วไงวะไอ้เหี้ย
หนีให้ไวเลย หนีให้ไวเลย
ไม่จบ ดักดักดักเว็บมาดักมาดัก
ดัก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 
ดักอะไรอะไม่มีอะไรที่ดัก
มีบอร์ดไหมเนี่ย เอ้า
เอ้าโอ้ยทำไมอะ
โอ้
ว่าทำไมถึง
เอ้า
เหี้ยควายหาย แพ้แล้วมั้งเนี่ย
กูวิ่งเร็วมากกูวิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมาก
ถอยกันนะถอยกันนะถอยยาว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 
เซตดูเซต
พี่เซฟไม่กลับมาเว็บเซฟไม่กลับว่ะ
ไปเดี๋ยวไปเอามาเลยมึงไหวอยู่แล้วคนเดียวอะ ระวังมันตันติหลบนะนั่นไง
โดนกูทีเดียวทำอะไรไม่ได้เลย เอาแคลินได้ป่ะมึงกับกูมึงกับกู
เอาจริงเหรอ
ไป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 แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กูว่ายัง กูโดนมันคายดึงว่ะ อ้าวไม่ว่ะ
โอ้โหไม่ตายว่ะ สวย กูเกิดกูเกิดกูเกิด มึงจะไปไหน
โอ้ อู้
เฮียมึงจะไปไหนสัตว์
อู้ อู้ อู้
เฮีย
แบกแบก การที่เราแบกคนนี่เป็นอย่างนี้นี่เองเอ้ยไม่ใช่แบกควาย
ได้หรอจบได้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 เซตเกิดตัวเดียวจบได้ชิวเลยแต่กูไม่มีมานาเว็บปกป้องกูด้วย
แบกควายแบกควาย
เฮียโง่ชิบหายเลย
แคลินโดนเลยสัตว์กูเก็บอันติไว้เพื่อมึง
เมื่อกี้กูเกิดสามรอบอะเมื่อกี้ถ้าเกิดกูตายกูเกิดอีกเมื่อกี้
อ๋อมึงมีซีเรียนอีกเหรอใช่ปะ
เออเมื่อเมื่อกี้ซีเรียนกดที่กูแต่ว่าเนี่ยเกิดเกิดเกิดยังมีอยู่
เฮ้ยจริงวะเนี่ย
เฮีย นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไรอยากกินหมด นี่คืออะไรโอ้ easy ว่ะ จี จี ไนท์ไทย โอ้โหแม่งโคตร carry the fucking game อ่ะเมื่อกี้ไปเมื่อกี้มีแค่มึงกับกูสองคนอ่ะ
จริงเลย